สวัสดีค่ะ ปุ๋มสุชาดานะคะ ตุ๊กตาน่ารักไหมคะ ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย ได้รับมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ปั้นมาให้โดยเฉพาะเลย ได้รับการเป็นเป็น recognition ค่ะ ของการที่ ชวนชวนน้องๆนะคะ แล้วก็นักธุรกิจของ Unilever Life เนี่ยหันมาใส่ใจตัวเองดูแลสุขภาพนะคะ เราก็ออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะคะ เราก็ชวนกันวิ่งนะคะ อย่างเป็นประจำแล้วก็มีระเบียบวินัยนะคะ คราวนี้เห็นตุ๊กตาตัวนี้นะคะ ก็มาคิดถึงสาวๆด้วยกันเนาะว่าโอ้ยถ้าเราเนี่ยสามารถนะคะรักษาความสดใสไว้ได้ตลอดไปเหมือนตุ๊กตาก็คงจะดีนะคะ เลยมีเรื่องมาคุยให้สาวๆฟังนะคะว่าสำหรับผู้หญิงวัยห้าสิบอย่างพี่ปุ๋มเนี่ยนะคะ รู้สึกยังไง เพราะสาวๆบางคนเนี่ยอายุยังไม่ถึงนะคะเออเราก็จะรู้สึกว่า เออเราก็ยังมีความสุขนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา แล้วก็ ใช้มันอย่างคุ้มค่านะคะ เติมเต็ม คุณค่าให้กับตัวเอง แล้วก็สร้างประโยชน์ให้คนอื่น เราก็จะมีวัยห้าสิบกว่าที่มีความสุข แต่ยังไงก็ตามนะคะ วัยห้าสิบกว่าเนี่ยเป็นวัย turning point ของสาวๆอีกเช่นกันนะคะ เพราะว่าเอ่อ เป็นวัยที่หมดประจำเดือนนะคะ ก็เป็นเรื่องใหญ่ของผู้หญิงนะคะ คราวนี้เวลาหมดประจำเดือนเนี่ย เขาจะค่อยๆหมดนะ เขาจะไม่ไม่ไม่หมดไปทันทีหรอกค่ะ เขาจะค่อยๆค่อยๆหมดลงไปนะคะ อาจจะมาเอ่อเอ่อไม่ทุกเดือนแล้วนะคะ หรือว่ามีน้อยลงนะคะ จนในที่สุดหมด แต่เชื่อไหมคะว่าตอนที่หมดปีแรกเนี่ยยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ เห็นใครๆก็บอกว่าอู้ตอนวัยหมดประจำเดือนจะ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 เจอการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะคะ ของตัวเองก็ก็อาจจะเจอแค่ว่าอาจจะนอนไม่หลับบ้างเดือนเราคืนสองคืนนะคะ อย่างอื่นก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นา แต่ปรากฏว่าหลังจากหมดไปแล้วหนึ่งปีเนี่ยนะคะ เราจะรู้สึกอย่างมากเลยค่ะ ผิวจะแห้งกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมี คันเนื้อคันตัวเพราะผิวแห้งนะคะ บางคนก็อาจจะรู้สึกถึง ความร้อนในร่างกายนะคะ จนเหงื่อออกตลอดเวลานะคะ ตัวเองก็โชคดีนะคะ โชคดีที่ไม่เจอเรื่องของความร้อนนะคะ แล้วก็โชคดีที่ มี อาวียองซ์ Perfect Radiance นะคะ ซึ่งเป็นอาหารเสริมมีสารอาหารสำคัญนะคะสำหรับพวกเราผู้หญิงด้วยกันนะคะ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็กระจ่างใส แล้วก็ทำให้ริ้วรอยเนี่ยจางลงนะคะ เราก็จะไม่มีริ้วรอยลึกๆนะคะ ทานง่ายมากค่ะ ซองละสองเม็ดนะคะ แต่ก่อนเนี่ยก็ทานวันละซองนะคะ พออายุห้าสิบแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะคะ ก็ทานวันละสองซองนะคะ เป็นเพื่อนที่ดีของเรามากๆนะคะ โดยเฉพาะกับผู้หญิงวัย ห้าสิบ กว่า แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ นั่นแหละค่ะ จะดีที่สุดนะคะ ขอให้ทุกคนผู้หญิงทุกคนนะคะ สวยเสมอนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ เราอายุขึ้นได้ อายุมากขึ้นได้นะคะ แต่อย่าแก่กว่าอายุนะคะ แล้วก็อย่าเก่านะคะ ทำตัวเราให้ทันสมัย เหมาะกับเหตุการณ์ เหมาะกับยุคตลอดเวลานะคะ ขอให้ happy happy นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ